ในบรรยากาศสดชื่นเย็นสบาย ริมคลองบางนางแท่น ซึ่งเชื่อมต่อกับแม่น้ำนครชัยศรี ศิษยานุศิษย์จากทั่วทุกสารทิศได้มาสั่งสมบุญสร้างบารมีในสถานที่สำคัญของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร เพื่อตามระลึกถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งที่ท่านตั้งมโนปณิธาน อธิษฐานจิตบวชตลอดชีวิต และใช้ช่วงเวลานี้ตรึกระลึกนึกถึงท่านด้วยจิตอันเลื่อมใส ในระหว่างประกอบพิธีตักบาตรแด่คณะพระธรรมยาตรา 1,135 รูป ในวันอาทิตย์ที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2562 ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ภายในงานพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ได้เมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้แก่สาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านในที่นี้ได้ยังจิตของตนให้เลื่อมใส ด้วยการน้อมระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก่อนร่วมกันอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน ความพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำให้พิธีกรรมดำเนินต่อเนื่องอย่างเป็นระบบระเบียบน่าเลื่อมใส และในระหว่างประกอบพิธี พุทธบริษัททั้งหลายได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม มุ่งทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น ทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ เพื่อให้เป็นทางมาแห่งพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เมื่อกายวาจาใจถึงพร้อมด้วยความบริสุทธิ์ ในบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรม ประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม นำกล่าวคำถวายคีลานเภสัช นำกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ นำกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต สร้างความปลื้มปิติให้ทับทวีทุกอนุวินาที การรวมตัวกันในหมู่ชาวพุทธสร้างความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน อันเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญที่จะทำให้พระพุทธศาสนายืนหยัดในสังคมไทยได้อย่างมั่นคง และการมาสั่งสมมหากุศลอย่างสร้างความเบิกบานใจ ซึ่งเป็นทางมาแห่งพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้กิจกรรมธรรมยาตราที่จัดขึ้นตลอดเดือนมกราคม จึงได้รับความสนใจและได้รับความร่วมมือจากพุทธบริษัทสี่ทั่วทุกสารทิศ ที่มาร่วมประกาศคุณอันไม่มีประมาณของพระพุทธศาสนา และมหาปูชนียาจารย์ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ภาพอันงดงามปรากฏให้ทัศนานุตริยะ ในช่วงเวลาที่คณะพระธรรมยาตรา 1,135 รูป แปรแถวรับบิณฑบาตบนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร การมาสั่งสมมหากุศลในเส้นทางของท่าน นับเป็นอุดมมงคลอันสูงสุดอย่างหนึ่งในชีวิต ยิ่งคิดยิ่งอัศจรรย์ใจถึงเหตุที่มาแห่งการสร้างบารมี และยิ่งปลื้มปีติทับทวีที่ได้ตามรอยอดีตอันทรงคุณค่ามาประกาศคุณงามความดีของท่าน อีกทั้งยังบังเกิดความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะปฏิบัติบูชาเช่นนี้สืบต่อไป เพื่อให้เป็นทางมาแห่งพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ และให้เรื่องราวเกี่ยวกับวิชาธรรมกายได้รับการสืบทอดต่อไป การปฏิบัติบูชาบนผืนแผ่นดินอันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ตั้งมโนปณิธานบวชตลอดชีวิต ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น ได้ทับทวีความปลื้มปีติทุกอนุวินาที อนุสรณ์สถานแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ได้ออกบวชและบำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่งค้นพบวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก หากไม่มีคำสอนที่ท่านสละชีวิตเป็นเดิมพันค้นคว้า มนุษยชาติย่อมหมดโอกาสพบหนทางสว่างในชีวิต การที่ศิษยานุศิษย์มาประกาศคุณงามความดีของท่าน จึงเป็นสิ่งที่สมควรกระทำอย่างยิ่ง และสมควรประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป เพื่อให้ชาวโลกทุกยุคสมัยได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิชาธรรมกาย และการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นสรณะอันประเสริฐที่แท้จริงของชีวิต